จักรยานมาได้นะ อยู่สักประมาณ แปด โล รู้สึกว่าคอมันแห้งนะครับ แล้วก็รู้สึกหิวด้วยนะครับ เมื่อเจอรถไอติมตรงนี้นะครับ ก็เลยสั่งกรวยไปอันนึงนะครับ เดี๋ยวโอนให้นะ นี่นะครับ กำลังตักเลยนะ
ออกกำลังกายครับ
<laughs> ว่าจะเอาขนมปังก็เกรงใจ <laughs> จากที่ว่าจะลดน้ำหนักไม่ต้องลดแล้ว เมื่อก่อนผ่านบ้านผมประจำเลยนะครับนี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยไปทางนู้นเหรอ
ไม่ค่อยมีคนครับ
ไม่ค่อยมีคนนะครับ
มาวานนี่มาวานไปวานวานซื้อเนี่ย
เหรอ อันนี้อันนี้อันเท่าไหร่
อ่า นี่สิบห้าครับอานม
สิบห้าบาทนะครับ ฮะอ่าโรยนิดนึงก็ได้
อานม
อ่ะ ไหนๆก็เอาให้มันแบบ อ่า หวานมันนะครับ เหลือระยะทางอีกประมาณสักยี่สิบกว่าโลก็ถึงบ้านเราแล้วนะครับ นี่เห็นไหม หวานมันนะครับ ฉันคือเธอนี่เองนะครับ อ่ะแต่โอนเงินให้พ่อค้าก่อน โอนเงินให้พ่อค้าเรียบร้อยนะครับ หมดนี่เราก็ไปกันต่อนะครับ ขอให้ขายดิบขายดีนะพ่อค้า